ประสบเรียงเงิน ท่านผู้ช่วยปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ท่านธีรณัฐ สมบัติศิริ ท่านอาจารย์นครพงษ์น้อย ท่านผู้อำนวยการอุทยานศิลปวัฒนธรรมแม่ฟ้าหลวงนะครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายนะครับ ท่านนักวิชาการด้านวัฒนธรรมทุกๆท่านนะครับ บรรดาท่านครูคณาจารย์นะครับ ในทั้ง 5 มหาวิทยาลัย ทั้ง 5 ทีมวันนี้ที่เข้ารอบสุดท้ายก่อนที่จะประกาศผลนะครับ ท่านคณะกรรมการตัดสิน ผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบครับ จากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับ แล้วก็ทางท่านสื่อมวลชนที่เดินทางมาจากกรุงเทพ แล้วก็ในส่วนของท้องถิ่น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทั้ง 5 ชุมชนนะครับ พ่อหลวงแม่หลวง แล้วก็ครูภูมิปัญญานะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในโครงการชนช้างกราฟิกนะครับ หรือเราเรียกกันว่าเป็นโครงการพัฒนาศักยภาพนักออกแบบรุ่นใหม่ ซึ่งถือได้ว่าเรื่องของงานเรขาศิลป์ ถือว่าเป็นหนึ่งในสาขาของศิลปะร่วมสมัยนะครับ ซึ่งเราได้เห็นประโยชน์ และก็การสร้างมูลค่าเพิ่มจากการออกแบบมามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตราสัญลักษณ์ การออกแบบรูปแบบของตัวอักษร แม้กระทั่งในเรื่องของการออกแบบหีบห่อบรรจุภัณฑ์ที่ทำให้เกิดมูลค่ามากมายนะครับ ซึ่งเราก็เห็นถึงความสำคัญในศิลปะแขนงนี้นะครับ รวมถึงในเรื่องของนโยบายของภาครัฐ ก็มาจากภาคประชาชนนี่แหละครับ เราอยากจะส่งเสริมในเรื่องของการใช้ทุนทางวัฒนธรรม ใช้งานทางด้านศิลปะมาต่อยอดเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พื้นที่ภาคเหนือนั้นก็มีศักยภาพในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมีธรรมชาตินะครับที่สวยงาม มีต้นทุนทางวัฒนธรรมนะครับ การผสมผสานระหว่างกลุ่มชนชาติพันธุ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องของความมีเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ เรื่องของภาษา เรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี เรื่องของวัฒนธรรมนะครับ ที่ทำให้เป็นจุดเด่นของภาคเหนือ และก็ทั่วทุกภูมิภาคนะครับ โครงการนี้เนี่ยไม่ได้จัดเฉพาะภาคเหนืออย่างเดียว แต่ในปีนี้เป็นปีที่ 8 ของโครงการนี้นะครับ เราได้เปิดกว้างสำหรับน้องๆในสถาบันในเรื่องของมหาวิทยาลัยการศึกษาต่างๆนะครับ ได้รวมกันเป็นทีมอย่างน้อย 2 คนขึ้นไปในการเข้าร่วมโครงการเพิ่มศักยภาพนักออกแบบหรือชนช้างกราฟิกนะครับ ซึ่งเราดำเนินการมาแล้ว 7 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 8 นะครับ เราไปมาแล้ว 14 จังหวัด ซึ่งเราก็ได้ผลผลิตที่เรามีน้องๆนักออกแบบจากมือสมัครเล่น พอเรียนจบเขาก็มีงานทำนะครับ แล้วก็เป็นมืออาชีพ สร้างรายได้ แล้วก็สร้างคุณค่าที่เกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ได้จากในโครงการนะครับ แล้วก็โครงการนี้เนี่ยถ้า ท่านผู้มีเกียรติได้ติดตามนะครับในรายการชงช้างกราฟิก ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเรามีการออกอากาศในช่องอมรินทร์ทีวีนะครับในปีนี้เราก็เพิ่มช่องทางในเรื่องของการออกอากาศในช่องทาง YouTube แล้วก็โซเชียลมีเดียของสำนักงานศิลปวัฒนธรรม ร่วมสมัยของกระทรวงวัฒนธรรม แล้วก็ยังส่งต่อไปยัง สำนัก โฆษกรัฐบาลนะครับ ผลงานที่ได้นะครับจากทั้งหมด 21 ทีมนะครับ 13 14 สถาบันนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการของเราก็ได้มีการคัดเลือกจนในวันนี้เป็นการประกาศผลทั้ง 5 มหาวิทยาลัยน้องๆทั้ง 5 ทีมนะครับ ก็จะได้รับทราบไปพร้อมกัน ซึ่งโครงการนี้เราถือว่าเป็นโครงการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ ที่จะสร้างศักยภาพในการออกแบบ นะครับ โดยคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับน้องๆเนี่ยเขาจะมีความสามารถเรื่องของงานศิลปะ เรื่องของการใช้ เรื่องของความคิดสร้างสรรค์เรื่องนี้อยู่แล้ว เมื่อมาลงพื้นที่กับเรานะครับเขาก็จะไปเห็นในเรื่องของ จุดใดที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ ผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ แล้วก็ความโดดเด่นของพื้นที่นะครับ ในโครงการปีนี้จึงได้เลือกในเรื่องของการลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งก็ ลงพื้นที่กระจายกันไปทั้ง 4 อำเภอด้วยกันนะครับ ลงไปที่ทางชุมชนบ้านโป่งศรีนครอำเภอป่าแดดนะครับ ชุมชนวัดหัวฝายที่อำเภอพาน ชุมชนบ้านป่าคาที่เชียงแสนนะครับ แล้วก็ชุมชนวัดพระธาตุผาเงาเชียงแสน และชุมชนป่าสักหลวงแม่จันนะครับ ทั้ง 5 ชุมชน แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนี้นะครับ ก็มีความพร้อมมีศักยภาพ หลาย ๆ ชุมชนนั้นได้รับรางวัลระดับชาติ แล้วก็เป็นศูนย์ศึกษาดูงานมาแล้ว ก็ต้องเรียนนะครับว่าเราได้นำความคิดของน้องๆที่เล่าเรียนมาในมหาวิทยาลัยนะครับ มาผสมผสานกับการลงพื้นที่มาศึกษามาอยู่ร่วมกันกับ พี่น้องชาวชุมชนนะครับ ซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมเองนะครับ แล้วก็หลายหน่วยงานนะครับ ได้ส่งเสริมให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม แล้วก็หลาย ๆ ชุมชนมีผลิตภัณฑ์ชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ เราเอาความสามารถในด้านการออกแบบของน้องๆเนี่ยมาผสมผสาน แล้วก็ที่สำคัญคือ จบโครงการแล้วน้องๆก็ยัง มาร่วมกันคิดร่วมกันต่อยอดพัฒนา กับพี่ๆชาวชุมชนต่อไปอย่างน้อยอีก1 ปีนะครับ เราก็จะได้เห็นผลว่า บรรจุภัณฑ์รูปตาสัญลักษณ์ แบบตัวอักษรนะครับที่เราได้ช่วยกันออกแบบมานี้นะครับสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชนนั้นขายได้มากขึ้นนะครับ เพิ่มช่องทางในเรื่องของรายได้จากการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมากขึ้น อันนี้เป็น จุดหมายปลายทางเป็นผลที่โครงการนี้เราอยากจะได้นะครับ นอกเหนือจากเราได้น้องทีมออกแบบแล้วนะครับ เราอยากได้ผลงานผลต่อยอดจากเม็ดเงินที่ไหลเข้าชุมชนนะครับ ที่น้องๆไปลงพื้นที่ร่วมกันออกแบบกับพี่ๆในชุมชนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงวัฒนธรรมเราอยากจะมีส่วนร่วม เราอยากจะไปเพิ่มจุดที่เรามีดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นในแง่มุมของวัฒนธรรมนะครับ ซึ่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ กระทรวงวัฒนธรรมเราก็เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เรามีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดใช่ไหมครับ การที่เราต้องสวมหน้ากาก การที่เราไปไหนมาไหนไม่สะดวก แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเจียงฮายของเราเนี่ยน้อยลงนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีการเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้นแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ผมเดินทางมาเนี่ยก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศ ชาวไทยเองก็เดินทางมาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ทำให้การต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนทั้ง 5 พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สนับสนุนให้โครงการนี้ได้เกิดขึ้นและสำเร็จนะครับ ได้เป็นประโยชน์ร่วมกันนะครับ ขอให้รางวัลนี้เป็นรางวัลของความภาคภูมิใจในความสำเร็จของน้องๆ ทั้ง 5 ทีม ไม่ว่าจะได้รับรางวัลใดก็ตาม ถือว่าเรามีความสำเร็จมาถึงระดับประเทศแล้วนะครับ แล้วก็ทางคณะกรรมการก็ได้เห็นถึงความสำคัญ รวมถึงในเรื่องของศักยภาพความสามารถของน้องๆ นะครับ เราก็จะมาลุ้นการประกาศผลไปพร้อมกันในโอกาสนี้นะครับ ผมเองวันนี้เป็นตัวแทนของผู้แทนจากฝ่ายนโยบายภาครัฐ และก็มาสู่การปฏิบัติในพื้นที่นะครับ โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย แล้วก็ยังมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมากมายนะครับ ทั้งสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมที่เราทำท่องเที่ยวชุมชนยลวิถีนะครับ ไหนจะมีเรื่องของพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ในกระทรวงมหาดไทยเองท่านก็ทำเรื่องของโอท็อปนะครับ ทำเรื่องของผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ยังมีเรื่องของบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ หลายท่านเป็น อสม. หลายท่านเป็นเรื่องของปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ที่ส่งต่อนะครับความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่ๆ แล้วก็ยังได้รับความร่วมมือจากทางแม่ฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็ทางผู้ออกแบบที่เป็นนักออกแบบมืออาชีพนะครับ มาเป็นคณะกรรมการของเรานะครับ ก็ถือว่าโครงการนี้เกิดขึ้นแล้วประสบความสำเร็จ เราก็จะมีปีที่ 9 ปีที่ 10 ปีที่ให้เกิดโครงการนี้เป็นนักออกแบบ ให้เขาเป็นมืออาชีพ แล้วก็สร้างบุคลากรที่สำคัญให้กับประเทศ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสร้างรายได้เกิดขึ้นนะครับ จากการใช้ความคิดสร้างสรรค์มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนั่นเองนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบถึงความเป็นมาเป็นไป แล้วก็การพัฒนาที่เกิดขึ้นมาทุกปี ผมเห็นมาหลายปีนะครับ น้องๆ ที่ออกแบบได้รับรางวัล แล้วก็เรียนจบออกไปทำงานนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จต่อไป อันนี้เป็นจุดที่เราเห็นแล้วเราดีใจ เห็นแล้วเราทำให้เห็นผลว่ามันเกิดความเจริญงอกงาม แล้วก็จับต้องได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับน้องๆ ทั้ง 5 ทีมในวันนี้ที่จะประกาศแล้วก็รับรางวัลกันไปนะครับ ก็ขอให้ได้มาเยี่ยมมาเยือน รวมถึงได้มาร่วมกันพัฒนาต่อไปในพื้นที่นะครับ ที่เราได้ร่วมกันทำให้เกิดชิ้นงานนี้ออกมา มีความภาคภูมิใจไปพร้อมกัน สุดท้ายก็คือความภาคภูมิใจในความมีวัฒนธรรมของเชียงราย ภาคเหนือ แล้วก็ของประเทศไทยของเราสืบต่อไป ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ให้เป็น การสร้างรายได้ให้กับประเทศไทยของเราให้โด่งดังไปทั่วโลก ดังแล้วให้ดังยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความภาคภูมิใจในความเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามของพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน เราก็เป็นคนไทยที่มีความงดงามในวัฒนธรรมไทยเหมือนกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านไว้ในโอกาสนี้ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนไปกับการประกวดและโครงการพัฒนาศักยภาพนักออกแบบรุ่นใหม่ชนช้างกราฟิก ครั้งที่ 8 ในปีนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ